สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอกาสดีนะครับ จะพาทุกท่านมากราบพระพุทธมหาธรรมราชา ณ วัดไตรภูมิ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้คือมณฑปพระพุทธมหาธรรมราชา จะประดิษฐานพระพุทธมหาธรรมราชาจำลองไว้ที่นี่นะครับ มาถึงเราก็กราบองค์ท่านก่อนเลย อธิษฐาน ขอพร จากนั้นก็นั่งสมาธิประมาณสักห้านาทีนะครับ ระหว่างนั่งสมาธิณสถานที่แห่งนี้ รู้สึกสงบมาก อากาศปลอดโปร่ง เย็นสบาย จนแทบไม่อยากลุกเลยครับ ระหว่างนั่งลมพัดเย็นสบายมากเลยครับ ได้เวลาอันสมควรเราก็ออกจากสมาธิ และจะขึ้นไปกราบพระพุทธมหาธรรมราชาองค์จริงที่ชั้นสองของศาลาการประเรียนครับ สำหรับประวัติและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท่านโปรดติดตาม อี พี สอง นะครับ